อ่าทั้งหมดฟังทางนี้นะครับฐานนี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเท้านะครับเท้าสบายร่างกายจะแข็งแรง
ค่ะ มันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่สิ
ก็นี่ไงมาตรงนี้มันจะสบายทันที
มันเดินบ่อย
อ่าเดินบ่อย
จ้า
อ้าวเดี๋ยวฟังก่อนนะ
ฟังฟังฟัง
อ่าตอนนี้ฟังก่อนนะครับว่า ฐานนี้อยากให้เรียนรู้กับเรื่องเท้า เท้ามนุษย์เราเหมือนกับยางรถยนต์ ถ้ายางรถยนต์อ่อนบรรทุกก็ไม่ค่อยดีเพราะนั้นลองจับเท้าของตัวเองหรือลองสังเกตเท้าของตัวเองอ่าถอดรองเท้ามาข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจะดูลายเท้าให้ ผมจะดูบอกโลกบอกอารมณ์บอกความคิดข้างไหนก็ได้ครับอ่าถอดมาเลย
ขางอไม่ได้
นะครับ
ถอดเท้ารอง มอทำบ่มีกระเท้าเอา ถอดเกือบ กระถอด
เออถอดเกิบนั่นแหละนะครับ
ก็เอาเกิบเอาเอาเท้าเจ้า
แล้วผมจะดู
ไม่ใช่เอาเกิบไป
เอาเมนหลักของแต่ละคนนะครับ บอกก่อนนะ ถ้าใครไม่อยากให้เพื่อนรู้จักนิสัยตัวเอง รีบใส่รองเท้ากลับไม่ต้องดู แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้เพื่อนรู้จักตัวตนเรานิสัยเรา
จ้า
วันนี้เพื่อนจะรู้หมดเลยนะครับอ้าวเริ่มขั้นแรกก่อนนะฮะ
เออรู้ไปเลย
ค่ะ
บุดีเตะไปโน่น
นั่งถูกทิศด้วย
อ้าวทั้งหมดนะครับฟังนะ
นั่งถูกทิศด้วยนะเนี่ย
ฟังของเพื่อนแล้วเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ เจ้าของเท้านี้นะครับ ขี้งอนขี้น้อยใจ ใช่ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนะครับ ชอบคิดแทนคนอื่น โกรธง่ายหายเร็ว ใช่ไม่ใช่ อ่า
กดหายเร็วใช่
อ่า
เดี๋ยวไม่คิดเลย
อ่ามา
หัวกำลังมาน่ะมานั่งเอง
เอ อ โอ้นี่ ทราบตัวเองไหมครับว่าเรา คิดไม่เหมือนคนอื่น
มีคนทำสปา
เวลาเวลาที่เราอยู่รวมๆกันเนี่ยเวลาคุยเรื่องเดียวกันเนี่ย
อะไรนะคะทำอะไรนะ
สปาเท้าอ่ะ
เวลาเราเราคิดเนี่ยมันจะคิดต่างเขาแต่ประเด็นผมอยู่นี้ถ้าสมมุติว่าเวลาที่คุณคิดไม่เหมือนเขาเนี่ยอย่าโพร่งลงไปทันที พอโพร่งลงไปทันทีปั๊บเนี่ย เขาจะไม่ happy เพราะนั้นเพราะนั้นเราต้องใช้อะไรครับใช้คำว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอแชร์ รู้ผิดรู้ถูก ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าหนูขอแชร์
แกไปเลย
ต้องใช้แบบนั้นถ้าเราโพร่งออกไปปั๊บเนี่ยบางทีเขาไม่ happy นะครับ โอเคไหนไหน
กวนตีนเขาไง
อ่าอันนี้ก็ชอบคิดแทนคนอื่นทราบไหม ทราบตัวเองใช่ไหม เอาตอบก่อนใช่ไม่ใช่โอเค วิธีการคิดแทนคนอื่นไม่ใช่เรื่องเสียหายนะ
อีเบิ้งมันกูกวนตีนก็เขาแล้ว
ฟังดีๆนะคิดแทนคนอื่นไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่เวลาที่เราพูดเนี่ย สมมุติว่าคิดแทนคนนี้เอาลองหันไปดูหน้าเขาสิ อ่าพอเราคิดแทนอ่ะเธอทำทำไมอ่ะผมแดงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นฉันนะฉันจะทำเป็นผมทองทองไฮไลท์อย่างเงี้ย
หนักกว่าหนู
พอเราพอเวลาเราพูดแบบนี้เนี่ย บางถ้าเขาถูกใจเขาก็จะหัวเราะถูกไหม ถ้าเขาไม่ถูกใจเอาเหอะทีนี้อะไรจะเกิดขึ้น เพราะนั้นเวลาคิดแทนไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่มันประเด็นมันอยู่ตรงเวลาที่เราพูด
จ้า
โอเคไป อารมณ์ร้อนใจร้อน
หนู
โกรธง่ายหายเร็วคิดแทนคนอื่นอู้เยอะเลย มีไหนผิด
แต่หนูไม่เป็นคนที่พูด
ถูก ทุกข้ออ่ะ
แค่นั้นแหละ หนูเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้อยู่
เดี๋ยวนะผมขอนั่ง
แต่ถ้าหนูว่าโป้งเลย
พอยืนแล้วมันมองไม่ค่อยเห็น
โดนเตะเตะปากแน่
ทำไมจุกจิกจุกจิกอะไรในหัวใจ เยอะมาก ฟังเสียงผมนะ เยอะมาก
ดีมากเลยอะ
แล้วมันมันแล้วมันไม่มีอะไรเรื่องใหญ่
สปาเสร็จหน้าใสทุกคนเลยอะ
มันเรื่องเล็กๆแต่มัน
ยัง
มันจุกจิกเนาะ
เชียร์เชียร์
โอเค เอ่อ ข้อเนี้ยต้องระวังมากเลยคิดแทนคนในบ้านอ่ะอย่าไปคิดแทนเขาเลย คิดแทนเขาเยอะไปเหนื่อย แล้วพอเวลาเขาไม่ทำตามหรือเขาไม่สนใจน้อยใจอีก เอาเดี๋ยวนะ เอามา เอาไม่เป็นไรโอเคปรับได้ โอเค เออผู้นำเยอะไว้ที่นี่ชอบคิดแทนคนอื่นนะครับ แล้วความคิดของเราเป็นความคิดที่มั่นคงรู้ตัวเองไหม รู้ตัวเองไหม รู้ไหมความคิดมั่นคงคืออะไร มั่นคงคือใครจะมาพูดให้ฉันเขวฉันก็ไม่เขวอะนึกออกไหม คือถ้าฉันมั่นใจว่าฉันจะทำฉันจะลุยฉันจะไปอย่างเงี้ยก็มั่นคงอยู่อย่างนั้นแหละแต่บางอย่างบอกนะมันปรับได้ยุคนี้ โอเคนะ อ่ามา อันนี้ชุดใหม่หรือชุดนี้ โอ้ยชุดใหม่มาแล้ว เนี่ยเท้าแบบนี้เดี๋ยวไปสปาเท้าเท้าเหลืองเท้าซีดแบบนี้เลือดไหลเวียนไม่ดีนะครับเลือดเลือดมันขึ้นข้างบนถามว่าทำไมเลือดขึ้นข้างบน เอ่ออย่าโกรธง่ายหายเร็วสิ โกรธบ่อยจุกจิกจุกจิกกับคนกันเองเนี่ยปวดหัว ชอบคิดแทนเขาไปหมด นะใครทำอะไรให้ไม่ถูกใจทำเองเหนื่อยเองแล้วก็หงุดหงิดเอง
ถูกไหมถูกป่ะแม่นบ่
จับ
แม่นบ่
จับจับปากเขาด้วย
แม่นบ่
โอเค
ถูกเธอไม่ทำอ่ะเธอทำช้าเดี๋ยว
หน้าตาอารมณ์ที่ใครใครมองเห็น ขัดแย้งกับระบบภายในโดยสิ้นเชิง เมื่อกี้ทุกคนมาเนี่ยเห็นคุณป้าเสียงเฮฮามาเลย แต่ตัวตนที่อยู่ที่บ้านเอาที่บ้านนะ อ่าข้างนอกเป็นอย่างนี้ถูกต้อง แต่ถ้าอยู่ที่บ้านอารมณ์ร้อนใจร้อนพูดตรงคิดแทนเขาไปหมดปวดหัววุ่นวายจุกจิก มีข้อไหนผิด
มีสักร้อยไหม
<laughs> ทำไมถูก <laughs> อ่าโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปจองสปาเท้าไว้เลย
บนบ่ให้ถาม บนบ่ให้ถาม
จะเตรียมต่อ
ถ้าถามมันนั้นนอกรอบแต่ถามทำมันนั้น
ฟรีไม่เสียตังค์
เอาเอาข้อนี้แล้วกันนะครับ เราไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิก แต่ทำไมเราไปจู้จี้จุกจิกคนอื่น
มันรำคาญค่ะ
คนอื่นไม่ใช่เพื่อนอย่างนี้นะคนอื่นคือคนในบ้าน
รำคาญ
นั่นแหละนะแต่เราเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วต้องระวังนะครับ โอเคนะ เอามาคนไหน เอามาเร็ว ชุดใหม่มาแล้ว ชุดใหม่มาแล้ว เอ่อฐานความเชื่อมีเยอะมาก
ไปกินเด็ก ไป
เวลาเชื่ออะไรเนี่ยอย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะถูกหลอก
ไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอา
และเราจะเสียเปรียบนะครับเรามีฐานความเชื่อ
ดีซื้อได้ไหมค่ะ
นะ เออ แล้วเวลาอารมณ์ร้อน ถามว่า
ย่างไปทางพุ่นน่ะ
ก้อนยี่สิบเด็ก
เวลาคนเขาเห็นเราอารมณ์เย็นๆ
ห้าก้อน
กับอารมณ์ร้อนเนี่ยมันคนละ feel เลย ต้องระวัง เห็นไหม
มาสักแจเพิ่นเมืองเมืองกันนะจ๊ะ
อ่าไป อะไรนะ
ยังไม่ได้ดูเลย